ดวงคนเกิดวันอาทิตย์ในเดือนธันวาคม ปี 2567 จะเป็นอย่างไร สวัสดีครับ ผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับ ถึงสิ้นปีนี้แล้วนะครับ ปี 267 ในเดือนธันวาคม สิ่งใดก็ตามที่ผ่านมาทั้งปีแล้วเนี่ยมีทั้งดีแล้วก็ร้ายใช่ไหมครับ ให้ทุกคนเนี่ยปล่อยวางแล้วก็เริ่มต้นสิ่งดีใหม่ๆในปีหน้าจากการวางแผนชีวิต หรือว่าสร้างเป้าหมายชีวิตของตัวเองนะครับ และอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยเสริมดวงสิ้นปี โดยการที่สวดมนต์ข้ามปี เพื่อน้อมพลังบุญดึงดูดความสำเร็จ และเป็นการเริ่มต้นสิ่งดีในปี 2568 ด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ ในเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูเรื่องของสภาวะพลังใจนะครับตำแหน่งแรกจุดเด่นตัวตนนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ ราชาถือดาบนะครับไพ่ราชาถือดาบ หมายถึงเรื่องของความสำเร็จของตัวคุณมาจากความมั่นใจความหนักแน่นนะครับดังนั้นในเรื่องของสิ่งที่คุณมั่นใจที่จะทำนะเป็นสิ่งที่มันโดดเด่นทำให้คุณเกิดความสำเร็จนะครับในเรื่องของความหนักแน่นไม่ว่าจะเจออุปสรรคมากน้อยแค่ไหนนะครับเจอเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยคุณสามารถที่จะฝ่าฟันต่อสู้อดทนอดกลั้นนะแล้วแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ดีนะครับ มาดูในเรื่องของข้อเสียนะครับตำแหน่งข้อเสียไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของราชาถือไม้นะครับ ในเรื่องของราชาถือไม้ไพ่ขึ้นในเรื่องของตัวคุณเองอาจจะมั่นใจตัวเองสูงเกินไปนะต้องระวังเหมือนกันความมั่นใจเป็นทุนเดิมเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะแต่ถ้ามากเกินไปมันทำให้คุณ ไม่ได้มองคนรอบข้างทำให้คุณนำคนอื่นไปไกลโดยที่ไม่รอใครนะเพราะบางอย่างที่คุณทำ ธุรกิจที่คุณทำงานที่คุณทำบางอย่างต้องพึ่งพาอาศัยคนรอบข้างด้วยนะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเรื่องของความที่จะ เกิดความผิดพลาดหรือไม่มีใครมาช่วยเหลือตัวคุณเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องนี้ให้ดี มาดูซิว่าสภาพแวดล้อมเป็นอย่างไรนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นไพ่หนึ่งดาบนะครับไพ่หนึ่งดาบไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่จะมีคนมาช่วยฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาตัวคุณหรือลงมาช่วยเหลือตัวคุณอย่างเต็มที่นะครับแต่การที่คนจะมาช่วยเหลือตัวคุณเนี่ยก็ต้องระวังเพราะว่าในการที่คุณไม่ได้สนใจใครนะหรือว่ามั่นใจตัวเองสูงเกินไปไม่จำเป็นต้องมีใครมาช่วยนะไม่จำเป็นต้องมีใครมา แบบไม่ต้องพึ่งพาใครใครก็ช่วยคุณไม่ได้คุณจัดการได้ตัวคุณเองเลยเนี่ยมันทำให้ในเรื่องของคนที่มีโอกาสจะช่วยทำให้คุณเกิดความสำเร็จก็เลือนหายไปได้ต้องระวังให้ดีเหมือนกันเพราะว่าสภาวะแวดล้อมตัวคุณเนี่ยคนที่มาช่วยก็ไปทิศทางดีอยู่แล้วนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของอุปสรรค ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของสามไม้นะครับพลังงานสามไม้ไพ่ขึ้นในเรื่องของการรอคอยนะครับแล้วก็เป็นเรื่องความคาดหวังของตัวคุณด้วยนะในเรื่องการรอคอยถึงความสำเร็จนะรอคอยที่จะต้อง เกิดจากการวางแผนเกิดจากการ กระทำของตัวคุณจากอดีตจนถึงอนาคตนะครับในเรื่องต่างๆที่คุณทำตลอดมานะผ่านมาถึงปัจจุบันนะแล้วก็อยากให้อนาคตดีอยากให้อนาคตมันสำเร็จรุ่งโรจน์นะครับมันก็เกิดจากตัวคุณเนี่ยต้องรอให้เป็นแล้วก็วางแผนต่อว่าจะทำยังไงต่อไปในปัจจุบันและบางอย่างที่คาดหวังเกินไปคิดเยอะเกินไปบางอย่างที่คุณคิดว่าเฮ้ย มันต้องเป็นแบบนั้นแน่เลยหรือคิดที่มันเพ้อฝันมากเกินไปมั่นใจตัวเองสูงเกินไปเนี่ยมันยิ่งทำให้มันบั่นทอนจิตใจตัวคุณมากเกินนะมันทำให้คุณรอคอยแล้วไม่รู้จะรอไปเพื่ออะไรบางทีมันก็ช่างมันเถอะมันทำให้มันไม่ได้เป็นการแก้ไขปัญหาอันเนี้ยคุณเองต้องระวังให้ดีนะครับต่อมาในเรื่องของวาสนานะครับ วาสนาไพ่ขึ้นในเรื่องของราชินีถือถ้วยนะครับ ในเรื่องของโชคในห้องช่วงนี้มาในเรื่องของเซนส์นะครับเซนส์นี่แหละนะจะนำพาเรื่องของการขจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆเรื่องปัญหาต่างๆบางอย่างนะคุณอาจจะต้องใช้เซนส์นิดหนึ่งหรืออาจจะมี sixth sense บางอย่างที่จะส่งสัญญาณให้กับตัวคุณเนี่ย สามารถที่จะหาทางออกได้มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆลางสังหรณ์ว่าเฮ้ยต้องเป็นอย่างนั้นแน่เลยเฮ้ยต้องเป็นแบบนี้แน่เลยมีความคิดขึ้นมาในหัวนะแวบแรกขึ้นมาอันเนี้ยคือเป็นเรื่องจริงนะครับให้คุณสังเกตเลยว่าถ้าคุณมีเซนส์บางอย่างว่าจะเกิดปัญหาตรงนี้นะเฮ้ยระวังตรงนี้นะมีสัญญาณเตือนบางอย่างเข้ามาในความคิดของตัวคุณให้คุณพิจารณาก่อนว่าเฮ้ยถ้าเกิดขึ้นจริงเราทำยังไงก่อนเอามาพิจารณาก่อนแต่ไม่ใช่ว่าจะเชื่อทั้งหมดนะแต่เราพิจารณาก่อนว่าสิ่งนี้จริงไหมและเราเตรียมตัวแก้ไขและเมื่อคนที่มีเซนส์เยอะๆเนี่ยจะสามารถรอดพ้นทุกๆอุปสรรคไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของความรักนะครับคนโสดสนิทเป็นอย่างไร มาดูเรื่องของ อดีตนะครับสำหรับคนโสดสนิทเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็น The Hierophant นะครับขึ้นเป็นเวลาสำคัญในเรื่องอดีตมีหลายอย่างที่คุณต้องใช้ทั้งเรื่องของใจใช้ในเรื่องของการตัดสินใจหลายๆอย่างนะครับบางสิ่งบางอย่างตัวคุณเองต้องค่อยๆนะคิดนะค่อยๆไตร่ตรองนะครับในเรื่องของทุกๆการกระทำทุกๆความคิดของตัวคุณเนี่ย จริงอยู่ที่คุณจะผ่านหลายอย่างมาเยอะนะต้องให้กำลังใจตัวเองให้มากถึงแม้เป็นเรื่องความรักที่มันต้องมีการปรับใจแต่เวลานี่แหละจะนำพาให้คุณเนี่ยดีขึ้นนะเวลานี่แหละทำให้คุณเข้มแข็งขึ้นนะครับ ดูซิว่าปัจจุบันดีขึ้นไหม ปัจจุบันไพ่ขึ้นในเรื่องของ2ดาบนะครับไพ่ขึ้นเป็นไม่อยากฟังในเรื่องของความทุกข์หลายๆอย่างที่คุณเริ่มที่จะบางครั้งที่มันคิดเยอะบางครั้งที่มันรู้สึกแบบอยากจะให้ความรักมันดีขึ้นและมีความโหยหาความรักเริ่มตัดสินใจบางครั้งใช้อารมณ์เยอะจนเกินไปทำให้ คุณปิดกั้นความรักก็มีนะต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าใจมันยังแบบขึ้นๆลงๆอยู่มันทำให้เวลาตัดสินใจอะไรก็ตามในเรื่องของความรักมันไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่ต้องระวัง มาดูในเรื่องของอนาคต อนาคตไพ่ขึ้นในเรื่องของ เจ้าหญิงถือดาบนะครับไพ่ขึ้นเป็นสอดรู้สอดเห็นนะครับในเรื่องอนาคตเป็นเรื่องของการเรียนรู้นะครับจากอดีตจากปัจจุบันที่คุณทำนะครับการเฝ้ามองว่าเฮ้ยดูซิว่าสิ่งที่เราเกิดขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างคุณได้เรียนรู้อะไรบ้างกับในเรื่องของความรักนะครับแล้วก็สิ่งที่ผ่านพ้นมาเนี่ยคุณจะพัฒนาต่อในความรักอย่างไรได้บ้างซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเกิดจากการที่คุณเรียนรู้จากสิ่งที่คุณพบเจอในปัจจุบันนี่แหละนะครับแล้วก็ค่อยๆจะปรับทำความเข้าใจตัวคุณเองให้ได้ดียิ่งขึ้นเพื่อจะเสริมความมั่นใจให้กับตัวคุณมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของคนมีคู่กันบ้างนะครับ เจ้าชะตาเป็นอย่างไรบ้าง เจ้าชะตาไพ่ขึ้นในเรื่องของราชินีถือเหรียญนะครับแล้วก็ขึ้นเป็นอิสรภาพนะครับในเรื่องเจ้าชะตาไพ่ขึ้นในเรื่องของความ ทุกข์นะความไม่สบายใจหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นทางใจตัวคุณเองเนี่ยต้องใช้ใจที่ต้องมีความหนักแน่นต้องปล่อยใจที่ให้เป็นอิสรภาพนะครับแต่ว่าในเรื่องของการที่มันคิดเยอะจนเกินไปคิดเอาเองด้วยในบางเรื่องบางอย่างที่มันเข้าใจผิดคู่ของคุณ เกิดเหตุการณ์ต่างๆทำให้คุณรู้สึกบางอย่างก็โทษตัวเองบางอย่างก็โทษเขาด้วยนะต้องคุมภาวะอารมณ์ตัวเองให้ได้มากๆนะครับ คู่ของคุณเป็นอย่างไรดูซิ คู่คุณไพ่ขึ้นในเรื่องของสี่ไม้นะครับแล้วก็ขึ้นเป็นนางฟ้า เขาค่อนข้างคิดในแง่บวกเยอะนะค่อนข้างดีนะไม่ได้แย่แต่ว่าในเรื่องของการมีความรู้สึก อย่างไรต่อกันก็ต้องพูดตรงๆดีกว่าเพราะว่าเขาเองก็ค่อนข้างจะเป็นคนคิดเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าความคิดเยอะของตัวเขาเนี่ยยังมีในเชิงบวกเยอะมากกว่าลบนะครับแต่คุณเชิงลบมากกว่าบวกแล้วเนี่ยบางสิ่งบางอย่างบางทีเดี๋ยวมันจะเป็นการคุยกันคนละเรื่องคนละแบบแล้วมันไม่เข้าใจกันนั้นการที่มันพูดคุยกันตรงๆเนี่ยจะดีกว่านะครับ มาดูเรื่องของการงานกันบ้างนะครับสำหรับคนที่กำลังหางานเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับคนที่กำลังหางานนะครับดูซิว่าจะได้งานทำไหม ไพ่ขึ้นเป็นไพ่เพชรนะครับ ในเรื่องของโอกาสนะเริ่มมีค่อนข้างชัดเจนนะครับขึ้นอยู่กับในเรื่องของความมุ่งมั่นนะครับความตั้งใจของตัวคุณด้วยนะยิ่งถ้าคุณเตรียมตัวมาดีนะที่หากคุณมีความตั้งใจดีแล้วเนี่ยในเรื่องสิ่งต่างๆมันย่อมสำเร็จนะย่อมได้รับโอกาสเข้ามาในช่วงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของคนรอบข้างไพ่ขึ้นเป็นไพ่อ้วกนะครับ ในเรื่องของสิ่งต่างๆคนรอบข้างเนี่ยถามว่าช่วยเหลือไหมก็มีโอกาสช่วยเหลือคุณอย่างเต็มที่นะช่วยเหลือหมดตัวนะไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณขอความช่วยเหลือจากคนในห้วงช่วงนี้ก็ย่อมได้รับการสนับสนุนช่วยเหลืออย่างดีนะครับแล้วก็ช่วยลงมือทำด้วยนะเพราะว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยมีแต่คนเก่งนะมีแต่คนมีความสามารถช่วยคุณเนี่ยฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ดีนะครับ แล้วเนี่ยในเรื่องของการหางานของคุณในห้วงช่วงนี้ก็วางแผนให้ดีก็แล้วกันแล้วก็การจะขอความช่วยเหลือจากใครสักคนก็ย่อมได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือที่ดีนะครับอุปสรรคล่ะ อุปสรรคไปขึ้นเป็นรูปทองนะครับ ในเรื่องของอุปสรรคเนี่ยมากับความที่คุณเองต้องตัดสินใจมาจากความคิดของตัวคุณที่ต้องมีความมั่นใจว่างานแบบไหนที่เหมาะกับคุณจริงๆงานแบบไหนคือสิ่งที่เป็นตัวตนคุณจริงๆนะครับหากคุณไม่มั่นใจคุณไม่รู้จะเอายังไงเนี่ยก็สามารถจะขอคำปรึกษาจากผู้หลักผู้ใหญ่คนรอบข้างได้นะครับเพื่อจะปรึกษาดูซิว่างานแบบนี้จะทำดีไหมงานแบบนี้มันไม่รู้จะเหมาะกับคุณหรือเปล่าคุณก็อาจจะได้ในเรื่องของคำแนะนำที่ดีๆแล้วก็ตัดสินใจได้ ชัดเจนมากขึ้นแล้วก็ทำให้คุณมุ่งไปข้างหน้าได้ดีขึ้นและทำให้ประสบความสำเร็จในทิศทางที่ดีด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนไพ่ขึ้นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับนี่แหละนะที่คุณจะประสบความสำเร็จมาจากผู้หลักผู้ใหญ่นี่แหละนะในเรื่องคนรอบข้างด้วยนะครับดังนั้นการรับฟังคนรอบข้างรับฟังผู้หลักผู้ใหญ่ในห่วงช่วงนี้นะครับทำให้ชี้แนะแนวทางในทางที่ดีชี้แนะแนวทางว่าคุณจะควรปฏิบัติตนอย่างไรทำอย่างไรให้เกิดความสำเร็จให้มีเรื่องความปังให้มีเรื่องความสำเร็จได้เงินได้ทองได้ทรัพย์ได้ความสำเร็จในเรื่องของการงานโอกาสต่างๆนานาก็มาจากผู้หลักผู้ใหญ่นี่แหละนะทุกสิ่งทุกอย่างหาก อยากได้คำชี้แนะแนวทางก็ปรึกษาคนรอบข้างได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าเลขมงคลที่จะเสริมในเรื่องของดวงคนที่กำลังหางานนะครับ เป็นเลขอะไร ไพ่คือเลข2ไพ่คือเลข0นะครับเลข2เสริมในเรื่องของเสน่ห์ดึงดูดในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่มีความเมตตากับคุณมากขึ้นนะครับรวมไปถึงเลข0เสริมในเรื่องของการกำจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาต่างๆไม่ให้เกิดขึ้นกับตัวคุณนั้นคุณสามารถนำเลข2เลข0เนี่ยทำเป็นวอลเปเปอร์ก็ได้นะครับจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์อันนี้ก็เป็นการหนุนดวงนะให้ดีขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องคนที่เป็นพนักงานหรือราชการนะครับงานห้องช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง มาดูเรื่องของจุดเด่นนะครับในเรื่องของคนที่ทำงานห้องช่วงนี้ไพ่ขึ้นความสำเร็จนะครับมาจากความคิดของคุณที่มีความบรรเจิดนะมีความคิดที่สร้างสรรค์นะครับความคิดสร้างสรรค์ของตัวคุณเนี่ยนำพาซึ่งความสำเร็จนำพาซึ่งในเรื่องของความก้าวหน้าเข้าหาตัวคุณนะครับไอเดียต่างๆความคิดต่างๆสิ่งที่คุณคิดอะไรได้แล้วต้องลงมือทำนะอย่างชัดเจนด้วยนะครับเป็นการเสนอไอเดียต่อ ในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับต่อหัวหน้าของคุณนะเพื่อจะให้คุณเกิดความก้าวหน้ามากขึ้นรับผิดชอบโปรเจกต์ใหญ่ๆได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูคนรอบข้างสิคนรอบข้างไพ่ขึ้นเป็น ดอกบัวนะครับดอกบัวคือสติปัญญาคนรอบข้างค่อนข้างจะยอมรับความคิดของคุณนะดังนั้นในห้องช่วงนี้คุณเสนออะไรไปเนี่ยมีหลักมีฐานมีคนไว้เนื้อเชื่อใจตัวคุณแต่คุณก็ต้องแสดงศักยภาพที่มันชัดเจนด้วยนะเพราะว่าการที่คนไว้เนื้อเชื่อใจตัวคุณแล้วเนี่ยคุณก็ต้องทำให้แบบเต็มที่สุดความสามารถความไว้เนื้อเชื่อใจเนี่ยจะได้มีไปได้ตลอดนะครับ อุปสรรคล่ะอุปสรรคไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของไพ่ขอนะครับ ในเรื่องของ สิ่งที่ตัวคุณเองเนี่ยต้องระวังนะสิ่งที่ต้องระวังคือในเรื่องของการเสริมเติมแต่งเสริมทักษะตัวคุณเองเนี่ยให้มีความเก่งกาจมากขึ้นอะไรที่เป็นจุดด้อยของตัวคุณเนี่ยคุณเองต้องเสริมให้ดีนะครับทำให้ดียิ่งขึ้นในเรื่องสิ่งที่มันเป็นความกังวลใจในเรื่องสิ่งที่มันเป็นการที่คุณยังไม่เสริมเพิ่มเติมยังไม่เรียนรู้มากพอเนี่ยก็ต้องทำให้เรียนรู้มากพอจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดในเรื่องของการกระทำของตัวคุณเองนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนไพ่ขึ้นเป็นไสยศาสตร์นะครับในเรื่องของการโฟกัสในเรื่องของการ ปรับมุมมองหลายๆอย่างให้มันเป็นในทิศทางที่คุณเนี่ยทำได้มีความมั่นใจนะเพราะว่าความมั่นใจเนี่ยมันจะนำพาซึ่งความสำเร็จให้กับตัวคุณเนี่ย ไปให้ถึงฝั่งฝาได้ไปให้ถึงความ สิ่งที่คุณคิดเอาไว้แล้วว่าความสำเร็จความก้าวหน้าคุณต้องทำแบบนี้นะคุณก็ทำอย่างเต็มที่ด้วยความมั่นใจนี่แหละจะเป็นจุดที่ไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณคิดหรือไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณเสนอแนวคิดเสนอแนวทางเสนอโปรเจกต์ต่างๆก็มีความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเลขมงคลนะครับที่จะเสริมในเรื่องของงานของคุณในห้วงช่วงนี้เป็นเลขอะไร ไพ่ขึ้นเป็นเลข5ไพ่ขึ้นเป็นเลข9นะครับเลข5เสริมสติปัญญาเสริมความคิดนะครับเสริมความมุ่งมั่นเลข9เสริมความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยคุณนำเลข5แล้วก็เลข9ทำเป็นไวเปอร์ก็ได้นะครับจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อหนุนดวงการงานของตัวคุณในห้วงช่วงนี้นะครับ มาดูเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับเป็นอย่างไรบ้าง จุดเด่นในเรื่องของธุรกิจเป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นไพ่แหวนสองวงนะครับ ไพ่นี้เป็นในรูปแบบที่คุณเองเนี่ยมีความ สำเร็จนะมาจากการเชื่อมโยงประสานงานกับผู้คนจากคนรอบข้างนะครับทำให้ในเรื่องการปฏิสัมพันธ์ดีลธุรกิจต่างๆเนี่ยมีความปังมีความสำเร็จในทิศทางที่ดีจากการที่คุณเข้าหาผู้คนนะครับต่อมา ในเรื่องของคนรอบข้างไพ่ขึ้นในเรื่องของไพ่นะครับในเรื่องของคนรอบข้างเนี่ยพร้อมจะช่วยเหลือคุณอย่างเต็มที่นะช่วยเหลือคุณในทุกมุมทุกด้านไม่ว่าอะไรก็ตามเปิดเผยช่วยเหลือแบบไม่ว่าคุณจะขออะไรนะไม่ว่าคุณจะให้ช่วยเหลือเรื่องอะไรเนี่ยคนรอบข้างเต็มที่กับคุณนะดังนั้นการที่คุณมีในเรื่องของความสามารถการปฏิสัมพันธ์ผู้คนและผู้คนก็ยินดีช่วยเหลือตัวคุณเนี่ยไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรก็ตามหรือธุรกิจใหม่ๆเนี่ยค่อนข้างไปทิศทางที่ดีเลยทีเดียวนะครับ อุปสรรคล่ะมีไหมดูซิ อุปสรรคไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของปืนลูกโม่นะครับ อุปสรรคมาพร้อมกับการตัดสินใจนะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยการตัดสินใจเรื่องการลงทุนการตัดสินใจเรื่องของการทำธุรกิจในห้วงช่วงนี้ต้องมีความรอบคอบต้องมีการระวังเตรียมตัวให้พร้อมนะหากเตรียมตัวให้พร้อมเนี่ยก็มีโอกาสนะที่จะเหมือนเราถือปืนนะปืนก็จะย้อนที่กลับมายิงตัวคุณได้นะคุณต้องเตรียมพร้อมให้ดีในเรื่องของการ จัดการบริหารการเตรียมความพร้อมเรื่องของการดูข้อดีข้อเสียอะไรควรแก้ไขอะไรควรทำนะความรู้ความสามารถต่างๆมันจะทำให้คุณไม่เกิดความผิดพลาดในเรื่องของทำธุรกิจในห้วงช่วงนี้นะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับไพ่ขังขึ้นเป็นในเรื่องของกับดักนะครับมันเป็นในเรื่องของความหลงนะหลงในเรื่องของบางสิ่งบางอย่างคุณคิดว่าสำเร็จแน่นอนนะคุณมั่นใจเกินไปนะบางสิ่งบางอย่างก็ต้องดูในเรื่องหลักเหตุผลด้วยสิ่งนี้ทำได้ไหมโอเคสิ่งนี้มันเคยผิดพลาดสิ่งนี้ไม่เคยผิดพลาดและมันมีโอกาสผิดพลาดไหมเป็นการรอบคอบระวังนะในเรื่องของการลงทุนต่างๆดีลธุรกิจ กับคนผู้คนหลากหลาย มากหน้าหลายตาบางสิ่งบางอย่างก็ต้องดูให้ดีไม่งั้นเนี่ยความผิดพลาดก็จะเกิดในสิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะครับต้องระวังให้ดีมาดูซิว่าเลขมงคลที่จะเสริมในเรื่องของธุรกิจของคุณเป็นเลขอะไร ไพ่ขึ้นเป็นเลข0ไพ่ขึ้นเป็นเลข4นะครับเลข0เสริมในเรื่องของการกระจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาต่างๆนะครับเลข4เสริมในเรื่องของการเจรจาการพูดคุยการปฏิสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้างจะได้หนุนนำให้เกิดความสำเร็จความปังในเรื่องของธุรกิจได้มากยิ่งขึ้นให้คุณนำเลข0แล้วก็เลข4นะครับทำเป็นไวเปอร์จดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อหนุนดวงการงานของตัวคุณให้ดีมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับการเงินเป็นอย่างไรในห่วงช่วงนี้ มาดูในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับค่าใช้จ่ายเป็นอย่างไรค่าใช้จ่ายไพ่ขึ้นเป็น energy นะครับในเรื่องของพลังงานทางด้านจิตใจตัวคุณระวังเหมือนกันนะถ้าใช้เงินตามจิตใจตามอารมณ์เนี่ยยิ่งทำให้จ่ายออกไปเยอะนะใช้จ่ายอยากซื้อนู่นอยากซื้อนู่นซื้อนั่นไม่ได้คิดหน้าคิดหลังก็มีโอกาสใช้จ่ายไปเยอะนะต้องระวังเหมือนกันนะ ดูที่หนี้สินมีไหม หนี้สินไพ่ขึ้นเป็นเซนส์นะ มันก็เป็นเรื่องอารมณ์เหมือนกันนะครับหนี้สินเนี่ยบางทีมันไม่ได้คิดหน้าคิดหลังว่าวางแผนหนี้ตรงนี้ใช้ก่อนหนี้ตรงนี้ใช้หลังนะหรือมีโอกาสที่จะสร้างหนี้สร้างสินเพิ่มขึ้นจากการที่คุณไม่ได้คัดกรองไม่ใช้สติใช้อารมณ์เพียงอย่างเดียวเนี่ยมันก็สร้างหนี้สร้างสินเพิ่มขึ้นได้ด้วยต้องระวังให้ดีในช่วงนี้นะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของ เงินเก็บนะเงินเก็บมีไหมเงินเก็บไพ่ขึ้นเป็น เวลาครอบครัวนะครับ ในเรื่องของเงินเก็บเนี่ยถามว่าคือจริงๆเนี่ยก็เก็บได้แต่ต้องมีแรงบันดาลใจหน่อยนะหลายคนอาจจะเก็บเพื่อใครสักคนเก็บเพื่อคู่ของคุณคนรักของคุณเพื่อลูกเพื่อคนที่คุณรักเพื่อคนที่คุณห่วงใยนะจะมีแรงบันดาลใจในการเก็บเงินมากยิ่งขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยเงินมันเข้ามาเยอะเนี่ย energy นี่คือเงินเข้ามาเยอะด้วยแต่ก็ออกไปเยอะด้วยหากคุณปิดกั้นน้ำไม่ให้ออกไหลออกไปเนี่ยมันทำให้มีเงินเก็บเพิ่มขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วหนี้สินก็จะไม่สร้างเพิ่มได้มากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกัน มาดูเรื่องเงินลงทุนสิ ลงทุนไพ่ขึ้นเป็น support นะครับในเรื่องเงินลงทุนเนี่ยจริงๆมีโอกาสที่ดีในเรื่องการลงทุนด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็มีคนมาหนุนนำช่วยเหลือให้คำแนะนำในเรื่องการลงทุนด้วยนะ แล้วเนี่ยถ้าหากคุณบริหารดีๆแล้วก็แบ่งสรรปันส่วนในเรื่องการลงทุนก็มีโอกาสจะได้ผลกำไรในห่วงช่วงนี้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูในเรื่องของโชคลาภในช่วงนี้มีโชคลาภไหม ในเรื่องของโชคลาภนะครับไพ่ขึ้นเป็นนิรันดร์บรรพตนะครับเรื่องโชคลาภมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภแต่โชคลาภไม่ได้เชิงมาทางหวยแบบโดยตรงแต่เป็นเชิงในเรื่องของการกระทำของตัวคุณที่ขยันทำขยันหานะครับเมื่อขยันทำขยันหาเนี่ยโชคจะมาในเรื่องของงานโชคจะมาในเรื่องของการกระทำของตัวคุณเองแต่ก็เกิดเงินเกิดทรัพย์เกิดเงินเกิดทองได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้าง ไพ่ขึ้นในเรื่องของพระอัฏฐนารีศวรนะครับในเรื่องของพลังงานของการกระทำของคุณหลายสิ่งหลายอย่างนะมันก็เป็นเรื่องของความตั้งใจเป็นเรื่องของการปรับตัวนะครับการที่คุณปรับตัวในเรื่องรายจ่ายในเรื่องรายรับนะครับหากปรับตัวปรับดุลตัวเองนี่เนี่ยไม่ดีเนี่ยมันทำให้มันเกิดรายจ่ายเพิ่มขึ้นหนี้สินเพิ่มขึ้นนะครับเก็บเงินไม่ได้ลงทุนไม่ได้เพราะว่ามันจะเป็นผลพวงที่เกิดจากคุณไม่คุมเรื่องของการเงินและรายจ่ายต่างๆที่คุณเองต้องทำในปัจจุบันให้ได้ดีที่สุดไม่งั้นจะไม่มีเงินเก็บจะได้ไม่มีเงินไปลงทุนนะเดี๋ยวอนาคตมันจะมีเรื่องรายจ่ายที่มันเพิ่มขึ้นเรื่องหนี้สินเพิ่มขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของเลขมงคลนะครับที่จะเสริมในเรื่องของการเงินของคุณในห่วงช่วงนี้ ไพ่ขึ้นเป็นเลข2นะครับ ไพ่ขึ้นเป็นเลข6นะครับ เลข6แล้วก็เลข2นะครับเสริมในเรื่องของเสน่ห์ดึงดูดในเรื่องของการเงินเพิ่มมากขึ้นเลข6เสริมในเรื่องของความสุขที่จะมีเงินเข้ามาแล้วก็ใช้จ่ายอย่างมีความสุขมากขึ้นหรือสามารถให้คุณมีสติเพื่อที่จะ ใช้เงินได้อย่างถูกต้องใช้เงินอย่างมีสติมากขึ้นนะครับเมื่อคุณนำเลข6เลข2เนี่ยเอาไว้ล้อมรอบตัวคุณทำเป็นวอลเปเปอร์นะครับจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อหนุนดวงการเงินของตัวคุณให้มีความปังมากขึ้นได้โดยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพเป็นอย่างไรในห้วงช่วงนี้ สุขภาพภายนอกนะครับสุขภาพภายในแล้วก็สุขภาพใจนะครับ สุขภาพภายนอกไพ่ขึ้นเป็นใบแดงนะครับสุขภาพภายในไพ่ขึ้นเป็นแอบซ่อนนะครับ ในเรื่องของสุขภาพ ภายนอกเนี่ยต้องระวังเหมือนกันไพ่ขึ้นว่าต้องระวังการออกไปข้างนอกไปเจอโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเหมือนกันนะคือภายนอกต่างๆเนี่ยมันก็สามารถควบคุมได้แต่สุขภาพภายในเนี่ยไพ่ขึ้นก็ต้องระวังเหมือนกันนะมันมีเรื่องของโรคประจำตัวหากยิ่งถ้าคุณมีโรคประจำตัวเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแล้วก็ไม่ค่อยดูแลร่างกายนะไม่ค่อยได้รักษาร่างกายของตัวคุณนะมีการ ใช้ร่างกายหนักๆหักโหมจนเกินไปยิ่งทำให้คุณป่วยง่ายนะยิ่งทำให้คุณไม่สบายง่ายต้องระวังให้ดีเหมือนกันเพราะว่ามันมีทั้งข้างในและข้างนอกนะมันยิ่งทำให้ ร่างกายมันปั่นป่วนจนเกินไปนั้นดูแลร่างกายจะดีกว่าในห่วงช่วงนี้จะได้มีร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็มีแรงที่จะไปหาเงินหาทองมีแรงที่จะอยู่กับคนที่คุณรักนะครับ สุขภาพใจเป็นอย่างไร สุขภาพใจไพ่ขึ้นเป็นไพ่ชั่งน้ำหนักนะครับสุขภาพใจเนี่ยไพ่ขึ้นว่ามันเป็นการกดอารมณ์ตัวเองนะบางทีบางสิ่งบางอย่างคุณเองก็ ไม่ค่อยเห็นถึงความทุกข์ตัวเองแต่จริงๆแล้วคุณน่ะมีความทุกข์ความเครียดเยอะคุณอาจจะ อยากที่จะหลงลืมความทุกข์ตัวเองมากกว่านั้นบางสิ่งบางอย่างก็ต้อง ชั่งใจนะชั่งใจตัวเองแล้วก็มีการตั้งสติตัวเองให้ดีหรือเป็นไปได้อาจจะต้องเสริมด้วยการสวดมนต์เสริมด้วยการนั่งสมาธิเพื่อให้เห็นจิตใจตัวเองให้มากยิ่งขึ้นจะได้ปล่อยวางเรื่องสิ่งที่มันเป็นความวุ่นวายเรื่องสิ่งต่างๆที่มันเป็นความทุกข์ได้มีพลังใจมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันเพราะว่ายิ่งป่วยใจก็ทำให้คุณป่วยกายได้ด้วยนะต้องระวังให้ดี มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับในเดือนธันวาคมนี้นะครับ ไพ่ขลังนะครับจะเตือนอะไรกับในเรื่องของจุดเด่นตัวตนของตัวคุณไพ่ขึ้นเป็นการตัดสินนะครับในเรื่องของจุดเด่นตัวตนของคุณเนี่ยมันเป็นในเรื่องของความมั่นใจนะความหนักแน่นสิ่งที่คุณตัดสินใจทำอะไรไปสักอย่างหนึ่งด้วยความตั้งใจนะด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจทุกสิ่งทุกอย่างเฮ้ยมันมีความสำเร็จเกิดขึ้นได้นะแต่อย่าสูญสิ้นความมั่นใจ จะดีที่สุดเลยนะคิดอะไรได้ก็ต้องทำเลยอย่าที่จะรีรออย่าที่จะคิดเยอะจนเกินไปแล้วก็อย่ามั่นใจจนเกินไปนะอยู่ด้วยความพอดีพอดีและความสำเร็จจะอยู่เคียงข้างคุณนะครับ ต่อมาในเรื่องข้อเสียนะไพ่ขลังว่าอย่างไรไพ่ขลังขึ้นไปทางแยกเนี่ยความไม่มั่นใจนะไพ่ขึ้นพลังงานของราชาถือไม้คือความไม่มั่นใจตัวเองนะครับสิ่งที่ไม่มั่นใจ ในตัวเองหรือว่ามั่นใจสูงเกินไปด้วยเนี่ยนะมันทำให้คุณเริ่มแบบจะเอายังไงดี ความผิดพลาดเกิดมาเยอะแล้วเฮ้ยสิ่งเจอสิ่งนั้นไปยังไงต่อมันทำให้คุณรู้สึกโลเลนะโลเลในเรื่องของทิศทางในการกระทำและทำให้คุณชะลอความสำเร็จไปนะบางสิ่งบางอย่างก็ต้องสร้างความตระหนักรู้ว่าเฮ้ยเราทำสิ่งนั้นเฮ้ยสิ่งที่เรากลัวคืออะไรเราจัดการแก้ไขจะได้ ไม่โลเลในทิศทางและเกิดความสำเร็จในทิศทางที่เป็นทิศทางเดียวนะครับ มาดูซิว่าคนรอบข้างว่าอย่างไร คนรอบข้างไพ่ขึ้นในเรื่องของทรัพย์สินนะครับทรัพย์สมบัติ ในเรื่องของทรัพย์สมบัติเนี่ยมันเป็นเรื่องคนรอบข้างที่มาช่วยเหลือตัวคุณเป็นเหมือนสมบัติที่คุณต้องรักษาเอาไว้นะเพราะว่ามิตรภาพเนี่ยหายากมากที่จะ จริงใจต่อคุณนะที่จะ ทำให้ตัวคุณเนี่ยเกิดความสำเร็จในชีวิตเพราะทุกๆคนเนี่ยล้วนแล้วต้องมีการปฏิสัมพันธ์กับผู้คนล้วนแล้วต้องพึ่งพาพึ่งพิงซึ่งกันและกันมันเป็น connection ที่คุณเองต้องรักษาเอาไว้เพราะในห้วงช่วงนี้คุณจะเจอคนที่จริงใจค่อนข้างเยอะแต่คุณต้องรักษาเอาไว้ให้ได้ด้วยนะไม่ใช่ว่า ร่วมงานกันแค่ครั้งเดียวพอจบ <laughs> มันก็ไม่ได้ถูกไหมนั้นเราต้องรักษาเอาไว้ พึ่งพาพึ่งอาศัยซึ่งกันและกันทำความดีกันไปทำความดีกันมามีการ ช่วยเหลือเกื้อหนุนกันไปเนี่ยทำให้ในเรื่องของ ความสัมพันธ์ต่างๆมันดีขึ้นไปสู่อนาคตก็ดีขึ้นนะเกื้อหนุนกันต่อไปเรื่อยๆจะดีกว่านะครับ มาดูซิว่าไพ่สิทธิกริยะนะครับจะ แนะนำอะไรนะครับ ขอบารมีครูบาอาจารย์นะครับที่แนะแนวทางผ่านไพ่สิทธิกริยะ ไพ่ขึ้นเป็นพระแม่โพธิ์ศพนะครับในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จนะมันเกิดจากจิตใจตัวคุณที่คุณมั่นใจแล้วก็คุณทำหรือสร้างอะไรก็ตามในห่วงช่วงนี้มีความสำเร็จสูงมากนะและความมั่นใจตัวนี้นะความที่คุณไม่ย่อท้อไม่ยอมแพ้ในทุกๆอุปสรรคก็จะนำพาให้คุณเนี่ยไม่ว่าจะพบเจออะไรก็ตามก็สำเร็จได้นะครับต่อมา ไพ่ขึ้นในเรื่องของอุปสมบทนะครับไพ่ขึ้นพลังอุปสมบทเนี่ยคือการปล่อยวางเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆเรื่องความผิดพลาดเรื่องอะไรก็ตามที่มัน ต้องจัดการบริหารให้ดีนะรวมไปถึงเรื่องของการที่คุณเองเนี่ยอาจจะหาเวลานะไปไหว้พระนะหาเวลาไปไหว้พระพุทธชินราชก็ได้นะถ้ายิ่งดีเดี๋ยวคุณอาจจะไปจังหวัดพิษณุโลกก็ได้นะครับไปไหว้พระพุทธชินราชเพื่อจะหนุนนำให้ ความสำเร็จที่เกิดขึ้นหรือคุณสามารถไปวัดใกล้บ้านที่มีพระพุทธชินราชก็ได้นะเพื่อจะให้ท่านปกปักรักษาคุ้มครองนะให้คุณเกิดความสำเร็จสำเร็จผลหรือคุณสามารถจะไป ไหว้ที่บ้านของคุณก็ได้หรือในคลิปนี้ก็ได้นะคุณหยุดคลิปนี้เอาไว้ก่อนแล้วคุณก็อธิษฐานจิตถึงพระพุทธชินราชให้ท่านปกปักรักษาให้ท่านอวยพรให้ชีวิตของคุณดีขึ้นพบเจอแต่สิ่งดีๆสิ่งที่คิดให้สมปรารถนาตัวคุณนะครับ มาดูในเรื่องของไพ่บุญญาภินิหารนะครับ ไพ่จะบอกอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นในเรื่องของการไหว้ศาลหลักเมืองนะครับการไหว้ศาลหลักเมืองเนี่ยเป็นสิ่งที่หนุนนำนะเป็นการที่ ให้คุณอธิษฐานในเรื่องของความสำเร็จอธิษฐานเรื่องของสิ่งที่คุณกังวลใจนะให้พระหลักเมืองเนี่ยเป็นหลักชัยเป็นหลักใจให้คุณทำอะไรก็ตาม ขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาไปในทิศทางที่ออกไปจากชีวิตตัวคุณนะครับแล้วเนี่ยคุณสามารถไปไหว้ศาลหลักเมืองได้ทุกๆจังหวัดที่คุณอาศัยอยู่นะครับเพื่อจะหนุนนำให้คุณเนี่ยสำเร็จผลมากยิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงการที่คุณทำบุญกับคนยากไร้นะครับเพื่อจะหนุนนำให้คุณเจอคนดีๆนะเจอคนที่คุณพึ่งได้มีความสุขกับการทำงานมีความสุขกับความรักมีความสุขกับการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงเมื่อคุณทำบุญแล้วนะครับหรือว่าคุณทำความดีแล้วไม่ว่าจะเป็นการให้ทานการรักษาศีลนะการที่จะสวดมนต์นั่งสมาธิคุณก็กรวดน้ำด้วยนะครับอุทิศบุญนะให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาเทพเทวาที่ปกปักรักษานะครับครูบาอาจารย์นะ แล้วก็เจ้าที่เจ้าทางนะ ให้ครบด้านเพื่อจะหนุนนำชีวิตของคุณเนี่ยไม่ให้ตกต่ำ ชีวิตของคุณจะเจอแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิตให้ได้มากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ